รู้ไหม ว่าวันนี้ฉันจะให้นายทำอะไร
อ๋อไม่ทราบครับคุณแม่
วันนี้ฉันจะยกสมบัติทั้งหมดของฉันให้นาย มีคฤหาสน์หนึ่งหลังที่ดิน300ไร่รถสปอร์ต1คันและเงินในบัญชีทั้งหมดของฉัน
เฮ้ยจริงเหรอครับคุณแม่
จริงแต่มีข้อแม้ว่า นายต้องจำให้ได้ว่าคนไหนคือลูกสาวของฉันโดยใช้มือคลำเท่านั้นเข้าใจนะไอ้เจ้าลูกเขย
ได้เลยครับคุณแม่
เอาละเริ่มได้ เลือกได้หรือยัง
เลือกได้เหรอครับ ผมเลือกที่มีใบหน้าครับผมเนี่ยจำสัดส่วนใบหน้าของเมียผมได้ครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจสิครับ
อ้าว คนที่ถูกเลือกเดินออกมานี่ เปิดตาดูสิ
เฮ้ย
อุ๊ย คุณเบย์กลับมาแล้วเหรอคะ
นี่ เธอเป็นใครอ่ะ
หนูชื่อเปอร์ค่ะ เป็นแม่บ้านคนใหม่ที่คุณดาจ้างมา
แม่ยายฉันนี่จ้างใครมาแต่ละคน หุ่นแซ่บๆเด็ดๆทั้งนั้นเลยวะ
มีอะไรให้เปอร์รับใช้ไหมคะ เปอร์ทำได้ทุกอย่างเลยนะ
ช่วงนี้คือฉันเพิ่งกลับมาที่ทำงานอ่ะค่อนข้างปวดเมื่อยพอสมควรเลยเอาเป็นว่าไปนวดให้ฉันหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ไหนบอกว่าจำสัดส่วนใบหน้าลูกสาวฉันได้ แม่บ้านคนนี้ดูคุ้นๆไหม
ก็ต้องคุณสิครับคุณแม่ก็คุณแม่เนี่ยจ้างแม่บ้านคนนี้มาทำงานที่บ้านเราไม่ใช่เหรอครับ
เอาละเธอออกไปได้ คฤหาสน์ พร้อมที่ดิน300ไร่โดนตัดออก
เฮ้ยแม่ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่ ถ้าอยากได้สมบัติที่เหลือก็ทายให้ถูกสิ
คุณแม่ครับคือมันเหลือแค่แขนกับขาแล้วอะผมขอแบบไม่ปิดตาได้ไหมอะ
ก็ได้ เดินไปเลือกสิ ว่าไง เลือกได้ยัง
อย่ากดดันสิครับคุณแม่
ฉันไม่ได้กดดัน เลือกดีๆนะ
อ๋อ ผมเลือกแขนครับคุณแม่ผมเนี่ยจำสัดส่วนของแขนเมียผมได้แขนเนียนๆนุ่มๆแบบเนี้ยผมชัวร์ครับเมียผมแน่นอน
แน่ใจนะ
แน่ใจสิครับ
อ่ะ คนที่ถูกเลือกเดินออกมาได้แล้ว
เฮ้ย
เอ้า สวัสดีค่ะคุณเบย์ตื่นแล้วเหรอคะ
แล้วนี่ เธอเป็นใครเหรอ
หนูชื่อฝันค่ะ เป็นแม่ครัวคนใหม่ที่คุณดาจ้างมา
แม่ยายจะนี่จ้างใครมาแต่ละคนนี่แจ่มๆทั้งนั้นเลยวะ
คุณเบย์หิวหรือยังคะ อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหม
อ๋อคือ ฉันก็หิวแล้วอะจ้ะแต่ว่าขอเป็นแบบที่มันไม่ใช่ข้าวอะ
เดี๋ยวหนูจัดให้ค่ะ
โอ้ เออ
รักลูกสาวฉันมากเลยสินะ ถึงได้เลือกผิดถึง2 ครั้งเนี่ย เธอออกไปได้แล้ว รถสปอร์ตหมดสิ
เฮ้ยคุณแม่ โอ้ยผมว่าบททดสอบเนี่ยมันยากเกินไปนะครับคุณแม่ผู้หญิงเนี่ยนะผิวพรรณก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละแม่
แต่ยังเหลือเงินในบัญชี100 ล้านนะ
<laughs> ผมมั่นใจเลยครับว่าคนนี้เนี่ยบิวชัวร์เพราะว่ามันเหลือคนสุดท้ายแล้วผมมั่นใจเลยครับบิวแน่นอนครับ <laughs> แม่อย่าลืมเงิน100 ล้านของผมนะ
ได้สิ ฉันน่ะคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว เอาคนสุดท้ายออกมาได้แล้ว
เฮ้ยกี้ มาได้ไงเนี่ย
เมื่อไหร่คุณจะเลิกกับเมียสักทีอ่ะกี้ไม่อยากเป็นเมียน้อยแล้วนะ
ใจเย็นสิจ้าที่รัก
เย็นอะไรอีกอ่ะ กี้ก็เป็นเมียคุณเหมือนกันนะแทนที่กี้จะได้อยู่อย่างสุขสบายกลับต้องมาเป็นเลขาแบบเนี้ย
นี่กี้ไม่เคยได้ยินคำว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานแล้วจ้ะ ตอนนี้เนี่ยผมกำลังกล่อมเมียให้มันยกสมบัติให้ผมอยู่ คุณก็รู้ว่าเมียผมเนี่ยมันรักผมมากแค่ไหน พอผมได้สมบัติมันมาทั้งหมดเนี่ยนะ ผมจะหย่ากับมัน แล้วก็เปิดตัวคุณไงจ๊ะ
จริงนะ
จริงสิจ๊ะ
ไหนบอกจะเลิกกับเมียจะให้รอถึงเมื่อไหร่
หุบปากเดี๋ยวนี้นะกี้
ไม่ฉันจะพูดแกหลอกให้ฉันเนี่ยเป็นเมียน้อยไปตั้งหลายปีบอกจะหย่าจะหย่าจะหย่าก็ไม่หย่าสักทีฉันรอไม่ไหวแล้วนะ
โถ่ไอ้กี้
ทำไมจะทำไม
นี่เหรอ สามีที่ฉันรักและไว้ใจอ่ะ
บิว
ฉันน่าจะเชื่อแม่งแต่แรกว่าคุณมันเลว
แม่นี่คุณแม่วางแผนให้กี้เขามาเจอผมเหรอ
ใช่
บิวคุณฟังผมนะแม่คุณน่ะวางแผนเล่นงานผมแม่คุณเกลียดขี้หน้าผมผมจะไปเอาอีเลขาเนี่ยมาเป็นเมียน้อยผมทำไมผมเนี่ยมีเพชรเม็ดงามอย่างคุณอยู่นะบิว
อ้าวเฮ้ย
เบ คุณเลิกถ่ายได้แล้วฉันรู้เรื่องทุกอย่างมานานแล้ว
บิว นั่งสิลูก
ทำอะไรอยู่คะแม่
มีอะไรก็พูดมาเถอะแม่รอฟังอยู่
คือว่าเบเขามาคุยกับหนูอะค่ะว่าเขาอยากจะเป็นผู้จัดการมรดกให้เราค่ะแม่
บิว แล้วบิวคิดว่ายังไง
หนูอยากให้เบเป็นค่ะเบเขาเป็นสามีหนูหนูไว้ใจเขาค่ะ วันข้างหน้าเนี่ยเขาก็ต้องดูแลทุกอย่างอยู่แล้ว
บิวฟังแม่นะ สิ่งที่แม่ได้ยินมา ไม่รู้ว่ามันจะจริงแค่ไหน
อะไรเหรอคะแม่
คนของแม่ในบริษัทของเราอะ รายงานแม่ว่า เบเป็นชู้กับเลขา
ไม่จริงอะค่ะ หนูว่าต้องมีเรื่องเข้าใจผิดแน่ๆเลย
แม่ก็อยากให้เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน แต่สายของแม่คนนี้เชื่อถือได้นะลูก
แล้ว หนูควรทำยังไงอะคะแม่
ไว้ใจแม่นะ เดี๋ยวแม่จะจัดการให้เอง ยังจะมาโยนความผิดให้ฉันอีกเหรอ ฉันจะบอกให้นะ ทั้งแม่บ้านแม่ครัว ก็คนของฉันทั้งนั้นที่ฉันจ้างมายั่วแก
ฉันต้องทนรับรู้ว่าคุณแอบนอกใจฉันเงียบๆในบ้านตัวเองตลอด คุณรู้ป่ะว่าฉันเจ็บแค่ไหนอะ
นี่คือจะมาโทษผมฝ่ายเดียวก็ไม่ได้นะก็ไอ้พวกนั้นมันยั่วผมขนาดนี้อ่ะมันก็ต้องมีบ้างดิคือผมก็เป็นผู้ชายนะ
และนั่นก็คือเหตุผลที่แกไม่คู่ควรกับลูกสาวฉันไงล่ะ แค่นี้ก็หักห้ามใจตัวเองก็ยังทำไม่ได้ อย่างเงี้ยเหรอ จะมาดูแลลูกสาวฉัน
เคลียร์กันจบหรือยัง ถ้าจบแล้วเนี่ย อย่าลืมค่าจ้างฉันด้วยนะ
นี่ กี้นี่ เธอก็ถูกจ้างให้มายั่วฉันเหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่ ฉันถูกจ้างมาให้มาเปิดเผยความจริงต่างหากล่ะ คุณนายให้ฉันตั้ง500,000
เฮ้ยแค่500,000เองนะเธอโง่หรือเปล่ากี้นี่ ถ้าฉันได้สมบัติทุกอย่างเนี่ยเธอได้มากกว่านี้อีกเธอนี่มันเห็นแก่ตัวจริงๆเลย
โอ๊ย แล้วชาติไหนฉันจะได้อะมีแม่ยายฉลาดขนาดเนี้ย ชาติหน้าคงไม่ได้เงินหรอก สู้เอาเงิน500,000ที่อยู่ตรงหน้าไม่ดีกว่าเหรอ
อีกี้อีนางงูพิษ
หมดธุระของฉันละ ฉันขอตัวก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมโอนมาล่ะ อย่าให้ฉันรอนาน
บิวครับ คือ ยกโทษให้ผมเถอะนะครับผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอ่ะผมผิดไปแล้วจริงๆอ่ะผมขอโทษนะบิวนะยกโทษผม
สายไปแล้ว จะไปตายที่ไหนก็ไป และอย่ามายุ่งกับฉันอีก
บิวผมขอโทษ
สุดท้ายแกก็ไม่เหลืออะไรสักอย่าง
เฮ้ย ป้าเนี่ยเฮ้ย โอ้ยอะไรวะ